แค่กินเวเฟอร์จิ๋วในเซเว่นแบบคนอิตาลีก็อร่อยขึ้น
มัน
10 เท่าแล้วเจก็เพิ่งรู้ว่าคนอิตาลีเขากินเวเฟอร์กันแบบพิถีพิถันมาก
คือ
มาเดี๋ยวเจกินให้ดู ขั้นแรกก็ต้องไปหาซื้อเวเฟอร์ก่อน ถ้าต้นตำรับจริงๆจากอิตาลีต้องอันนี้เลย น้องล็อกเกอร์จิ๋วเป็นเวเฟอร์อิตาลีแบบดั้งเดิม ซึ่งอันนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะ เป็นน้องเวเฟอร์จิ๋วที่กินง่ายๆแบบพอดีครับ เจก็เลยเอามาทั้งหมด 2รสเลยรส Quadratini Napoletana แล้วก็รส Quadratini ช็อกโกแลต ส่วนวิธีการกินแบบคนอิตาลีนะ เราจะต้องค่อยๆแกะซองอย่างพิถีพิถัน ถ้าเป็นปกตินี่จะฉีกแล้วนะ ต่อมาก็ต้องจัดน้องเวเฟอร์จิ๋วให้เรียงบนจานอย่างเป็นระเบียบห้ามซ้อนกันเด็ดขาดมาถึงขั้นตอนการกินหลักการที่สำคัญที่สุดคือต้องกินคำเล็กๆเว้ยเพื่อที่จะสัมผัสถึงรสชาติและกลิ่นหอมอย่างเต็มที่ และคือน้องเวเฟอร์จิ๋วเขาเหมาะมาก รสชาติเฮเซลนัทแท้จากอิตาลีคือเข้มข้นมาก มีความหอมมันสัมผัสกรอบอร่อยเลยอะดูดิตัวครีมเขาให้มาแบบสี่ชั้นเน้นๆเลยนะ รสนี้ถูกใจเจกินบ่อยอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวมาลองชิม Quadratini ช็อกโกแลตบ้างกลิ่นโกโก้คือหอมเลยใช่ช็อกโกแลตด้านในมาแบบฉ่ำๆรสชาติเข้มข้น เดี๋ยวลองจุ่มเวเฟอร์ลงไปในคาปูชิโน่อุ่นๆ ตามชาวอิตาลีบ้าง กินแบบนี้ยังคงความกรอบอยู่ แต่ฉ่ำไปด้วยกลิ่นคาปูชิโน่แบบหอมๆ มันเหมือนได้สัมผัสถึง signature ที่แท้จริง หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะ ราคาน่ารักจิ๋วๆตามไซส์ 49 บาท ส่วนใครเคยเอาไปจุ่มอะไรคอมเมนต์มา